โน้ตยิ่งกว่าโน้ตเมื่อคุณเชื่อมต่อ Huawei M Pen และคีย์บอร์ดใช้งานควบคู่กับ Huawei Note นะครับก็สามารถเปลี่ยนแท็บเล็ตจอใหญ่ๆนะครับให้กลายเป็นแล็ปท็อปขนาดเล็กได้ในทันทีนะครับและนี่คือ Huawei MatePad 11.5 ครับผม ก็สวัสดีเพื่อนชาว Extreme IT กันก่อนเลยนะครับแหมเปิดคลิปมาโน้ตยิ่งกว่าโน้ตรอบนี้ Huawei ตั้งใจทำมากสำหรับใครที่หลายๆคนอยากจะหาแท็บเล็ตสักหนึ่งเครื่องนะครับเอาไว้จดโน้ตต่างๆเอาไว้เล่นเกมเอาไว้ทำงานหรือว่าเอาไว้จดบันทึกปรับแต่งไฟล์ต่างๆแล้วก็แน่นอนนี่คือ Huawei MatePad 11.5 รุ่นใหม่ล่าสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ที่ก่อนที่ผมจะไปรีวิวนะครับเป็นครั้งแรกเลยที่ผมอยากจะพูดเรื่องของราคามากๆแท็บเล็ตตัวนี้ราคาไม่ถึงหมื่นนะครับและใครที่สั่งซื้อช่วงวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมจนถึงวันที่ แปด สิงหาเนี่ยเขามีแถมปากกาด้วยนะครับปากกาตัวนี้เนี่ยมูลค่า สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทแถมยังมีตัว Account วี ที วี นะครับให้ฟรีอีก สาม เดือนซึ่งแท็บเล็ตตัวนี้ขายเพียงแค่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทราคาดีมากได้ทั้งปากกาได้ทั้งในส่วนของตัว วี ที วี เอาไว้ดูบันเทิงต่างๆนะครับซึ่งใครหลายๆคนที่กำลังหาแท็บเล็ตเอาไว้ทำงานจดโน้ตเปิดไฟล์ พี ดี เอฟ เปิดไฟล์อะไรต่างๆ Word Excel PowerPoint เนี่ยตัวเนี้ยมันสามารถทำได้หมดนะครับแล้วก็ยังรองรับในเรื่องของตัว Multitask ซึ่งในส่วนของตัวซอฟต์แวร์เนี่ยเดี๋ยวเราจะไปว่ากันนะครับเราขอมาพูดในเรื่องของตัวฮาร์ดแวร์กันก่อนเลยอย่างแรกหน้าจอของเจ้าตัว Huawei ตัวนี้เนี่ยมีความใหญ่อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดห้า นิ้วด้วยกันนะครับหน้าจอมีความละเอียดอยู่ที่ สองพันสองร้อยคูณหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ เป็นหน้าจอที่ให้อัตรา refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์นะครับนี่คือข้อดีเลย หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ทำให้สายตาเราเนี่ยใช้งานแล้วรู้สึกไม่เมื่อยล้านะครับแถมยังได้การรับรองนะครับมีในเรื่องของตัว Low Blue Light นะครับทำให้สายตาของเราไม่เสียและยังผ่านมาตรฐานในส่วนของตัว Flicker Free อีกนะครับเวลาเราใช้งานไปเนี่ยไม่ปวดตาแน่นอนแล้วก็ไม่รู้สึกล้าของลูกตาเรานะครับแน่นอนในส่วนของตัวสเปคจอตัวนี้เนี่ยถ้าที่ผมพูดไปเนี่ยมันก็สุดยอดในหลายๆอย่างนะครับแต่พอใช้งานคู่กับเจ้าตัวปากกา M Pen ตัวนี้เนี่ยมันจะไปได้มากกว่านี้อีกนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการขีดเขียนในเรื่องของการเขียนเป็นตัวหนังสือนะครับแล้วก็สามารถเปลี่ยนมาเป็นตัวพิมพ์ได้เนาะหรือจะเป็นในเรื่องของฟังก์ชันที่แบบว่าสมมติคุณเข้าเกมอยู่นะครับแล้วคุณอยากจะแคปอะไรสักอย่างหนึ่งในส่วนของตัวหน้าจอเนี่ยเพียงแค่คุณลากลงมาอย่างนี้นะครับคุณก็สามารถขีดเขียนได้นะครับเนี่ยคุณสามารถวงได้นะครับคุณสามารถวงบอกในส่วนของจุดนี้นะครับเปลี่ยนสีปากกานะครับนี่วงในตรงนี้แล้วคุณก็สามารถเซฟเก็บได้แบบอย่างง่ายดายนะครับเซฟเป็นรูปภาพก็ได้เซฟเป็นในส่วนของตัว พี ดี เอฟ ก็ได้นะครับหลังจากเซฟเสร็จเนี่ยคุณก็สามารถเล่นเกมต่อ present งานอะไรต่างๆต่อได้แบบ real time ทีเดียวนะครับคือมันสามารถทำงานแบบ multitask ได้สามารถทำงานแบบเขาเรียกว่าไง ทำงานแอปนี้อยู่ แล้วคุณก็อยากใช้แอปเสริมแอปซ้อนเนี่ยก็สามารถทำได้นะครับ อันนี้คือความเจ๋งของแอปพลิเคชันทาง huawei เนาะอ่ะเรามาพูดถึงในเรื่องของสเปคกันก่อนนะครับ ด้านหน้าตรงนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าเขามีในส่วนของตัวกล้องด้วย แต่กล้องจริง ๆ ที่อยากจะให้ใช้งานมากกว่าเนี่ยก็จะเป็นกล้องในส่วนของทางด้านหลังนะครับ ซึ่งกล้องตัวนี้เนี่ยจะมีความละเอียดสูงถึง สิบสาม ล้านพิกเซลด้วยกันนะครับ มีค่า f หรือว่ารูรับแสงอยู่ที่ f หนึ่งจุดแปด ด้วยกัน แล้วก็มีฟังก์ชันในเรื่องของตัว Auto Focus นะครับ รูปที่ถ่ายผ่านตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างดี บางคนอยากจะถ่ายเอกสาร บางคนอยากจะถ่ายวิว หรืออยากจะถ่ายอะไรเนี่ยเก็บเป็นความทรงจำก็ความคมชัดเนี่ยประมาณนี้เลย ซึ่งในส่วนของตัวดีไซน์นะครับ ถ้าเราลองถอดตัวเคสตัวนี้ออกมาก่อนนะครับ คุณจะเห็นว่าเจ้าตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยมีความบางมากนะครับ ซึ่งความบางของเขาเนี่ยอยู่เพียงแค่ หกจุดแปด มิลลิเมตรเท่านั้นนะครับ แล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักเครื่องนี้นะครับ ไม่ถึงครึ่งกิโลนะครับ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กรัมครับ ก็ครึ่งโลก็ได้อะมันอยู่ที่ สี่ร้อยเก้าสิบเก้า กรัม ค่อนข้างพกพาได้ค่อนข้างสะดวกมากนะครับ แบตเตอรี่ผมต้องพูดตรงๆ เครื่องที่หนักแค่ครึ่งกิโลนะครับ แต่ได้แบตเตอรี่ เจ็ดพันเจ็ดร้อย มิลลิแอมป์เนี่ยคุณสามารถใช้งานได้ทั้งวันเลยนะ ถ้าสมมติเอาไปดูพวกคลิปวิดีโออะไรต่างๆเนี่ย สิบถึงสิบเอ็ด ชั่วโมง สามารถใช้งานได้นะครับ ใช้งานกันแบบยาวๆทั้งวันเหลือๆเนาะ แล้วก็ในส่วนของตัวดีไซน์ตัวเครื่อง ถ้าเราลองดูเนี่ยเราจะไม่เห็นมีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นนะครับ มันจะเป็นวัสดุที่เป็นโลหะชิ้นเดียวทั้งหมดเลยนะครับ ให้ความหรูหราพรีเมียมสวยงาม และก็พับขอบยาวมาจนถึงในส่วนของตัวหน้าจอนะครับทำให้มันเป็นชิ้นเดียวนะครับ ไม่มีรอยต่อ ข้อดีเลยก็คือมันจะไม่เก็บพวกคราบขี้ฝุ่นต่างๆเอาไว้เนาะ ด้านล่างตรงนี้นะครับ มีในส่วนของตัวลำโพงนะครับทั้งหมด สอง ตัวด้วยกัน มีพอร์ต ยู เอส บี Type C เอาไว้สำหรับการชาร์จแบตเตอรี่ และอีกหนึ่งฝั่งนะครับเขาก็จะมีในส่วนของตัวรูลำโพงอีก สอง ตัวด้วยกันนะครับ หมายความว่าตัวลำโพงตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัวด้วยกันนะครับ และก็รองรับในส่วนของตัว Hi-Sin แปดจุดศูนย์ นะครับที่สามารถปรับในส่วนของตัว Equalizer อะไรต่างๆ ได้ ซึ่งลำโพงเครื่องนี้นะครับเสียงสุดยอดมาก เพราะถ้างบธรรมดาผมไม่ไม่รับประกอบ ผมขออะไรให้แม่งท้าทาย ขออะไรให้แม่งแบบบ้าๆ สุดโต่ง ชอบอย่างนี้ จริงๆ ตอนแรกผมยุเขาเอาสอง system เท่านั้นยังไม่พอนะครับ นอกจากลำโพงที่เขาให้มาเนี่ยเขาก็ยังมีในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับที่มีตัว เอ ไอ ช่วยในการตัดเสียงรบกวนได้ บางครั้งเราต้องการประชุมต้องการ conference นะครับ เราก็ขี้เกียจหยิบแล็ปท็อปเข้าโปรแกรมนู้นนี้นั้น คุณก็ใช้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้นี่แหละครับในการประชุมได้เลย เพราะว่าเขาก็มีกล้องหน้านะครับ แล้วก็สามารถประชุมได้อย่างง่ายดาย ตัว video conference นี่คุณจะประชุมวันหนึ่งแบบ หก ชั่วโมงอะไรอย่างเงี้ยแบตเตอรี่ก็ใช้งานได้เพียงพออย่างแน่นอนครับ และก็ด้านข้างในส่วนตรงนี้นะครับก็จะมีตัวที่เอาไว้ปรับระดับเสียงนะครับพร้อมทั้งตัวเสา Wi-Fi นะครับแล้วก็รูไมโครโฟนที่พูดไปแล้วนะครับในส่วนของตัวดีไซน์ด้านหลังอ่ะเรามาดูดีไซน์ด้านหลังนิดนึงมีตัวกล้องนะครับที่เขียนไว้ สิบสาม ล้าน แล้วก็โลโก้ huawei อันนี้ก็เป็นดีไซน์เรียบๆสำหรับเจ้าตัวแท็บเล็ตหนึ่งตัว ซึ่งใครที่ซื้อตัวนี้มาเนี่ยแน่นอนคุณก็ต้องหาพวกเคสเอามาใส่เพื่อปกป้องเจ้าตัวแท็บเล็ตตัวนี้อยู่แล้ว ผมแนะนำจริงๆนะ อันนี้คือซื้อเถอะมันเป็นตัวเคสที่เอาไว้ปกป้องในส่วนของตัวแท็บเล็ตที่มันมีคีย์บอร์ดครับ แล้วมันจะสามารถใช้งานเจ้าตัวแท็บเล็ตเครื่องนี้ให้เหมือนแล็ปท็อปได้ทันทีนะครับ โดยวิธีการเชื่อมต่อเนี่ยมันไม่ต้องทำอะไรให้ยุ่งยากครับ มันจะมีตัวขาไฟเพียงแค่คุณใส่แท็บเล็ตให้ถูกด้าน ปึ๊บปึ๊บนะครับ คุณวางคีย์บอร์ด ปึ๊บลงไปนะครับ คุณเข้าพวกแอปนะครับ อย่างเช่นตัว ดับเบิลยู พี เอส นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้งานอย่างเช่นแอป ดับเบิลยู พี เอส กัน อ่ะ เดี๋ยวเรามาลองเข้าแอป ดับเบิลยู พี เอส Office กันนะครับ ลองใช้งานดู ซึ่งผมจะใช้งานเจ้าตัวแท็บเล็ตตัวนี้เนี่ยให้มันกลายเป็นแบบแท็บเล็ตไปเลยนะครับ ผมก็ลองเรียกงานใหม่นะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัว Word นะครับ หรือว่าตัว Presentation ก็คือตัว PowerPoint นะครับ หรือว่าตัว Spreadsheet ที่เรียกง่ายๆว่าคล้ายๆกับตัว Excel นะครับ แล้วก็ New พี ดี เอฟ สามารถสร้างไฟล์ พี ดี เอฟ ได้อะผมลองตัว Spreadsheet ก่อนนะครับ นี่เข้ามา มาเป็นแบบตารางนะครับ หน้าตาเนี่ยก็จะคล้ายๆกับตัวแอปพลิเคชันที่อยู่บนตัวคอมพิวเตอร์นะครับ พูดง่ายๆคือตัวโปรแกรม ดับเบิลยู พี เอส อ่ะ คุณสามารถเปิดพวกไฟล์ตระกูล Office ได้ ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ที่คุณเซฟมาจาก พี ซี หรือว่าจะเป็นไฟล์ที่คุณเซฟจากเครื่องนี้เอาไปเปิดใน พี ซี เนี่ยสามารถทำได้ทั้งหมดนะครับอ่ะถ้าสมมุติคุณจะปิดไปนะครับ นี่ Spreadsheet ผมขอเปลี่ยนเป็น Word นะครับ นี่ มันจะมีฟังก์ชันด้วยนะ พี ดี เอฟ to Word นะครับ คุณสามารถ convert ไฟล์ พี ดี เอฟ เนี่ยให้เป็นไฟล์ Word ได้นะครับ หรือว่า export to พี ดี เอฟ เนี่ยก็สามารถทำได้ หรือแม้แต่กระทั่งการสแกนนะครับ นี่คุณสามารถให้สิทธิ์ในการเข้าถึงตัวกล้องนะครับอ่ายินยอมครับ พอคุณยินยอมอะไรต่างๆเสร็จนะครับ คุณยังสามารถสแกนได้ ผมมีตัวกระดาษตัวนี้แล้วกัน ที่มันมีคำว่า thank you นะครับ นี่นะครับ ผมก็ให้กล้องส่องนะครับ มันจะมีกล่องเนี่ยเหมือน detect ข้อความมานะครับ เนี่ยแล้วก็สามารถแบบเอาเฉพาะตัวอักษรข้อความได้นะครับ กดถ่ายครับปุ๊บเรียบร้อย ฟึบนี่ detect มาแค่ในส่วนของช่วงกระดาษด้วยอันนี้ขนาดผมแบบไม่ได้ตั้งใจถ่ายขนาดนั้นนะนี่ครับ แล้วก็เอาแค่เฉพาะในส่วนของตรงนี้กดติ๊กถูกครับปุ๊บ กลายมาเป็นกระดาษแล้วนี่ดูรูปเมื่อกี้ที่ผมถ่าย มันก็คือเหมือนกับการสแกนกระดาษนะครับ ซึ่งถ้าสมมุติคุณเล็งดีๆ จับกระดาษอะไรต่างๆ ดีๆไว้เนี่ย มันก็จะสามารถถ่ายออกมาเป็นเครื่องสแกนได้เลย เราไม่จำเป็นที่จะต้องไปสแกนตามร้านนะครับ หรือว่าเราไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาเครื่องสแกน เราสามารถใช้ตัวกล้องเนี่ยยกถ่ายรูปให้ตรงมากที่สุด แล้วเขาก็จะมีการ crop นะครับ ให้มันดูเหมือนกระดาษได้มากที่สุด อันนี้ถือว่าค่อนข้างสะดวกมากนะครับ อ่ะ เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ลองในส่วนของตัวฟังก์ชันคีย์บอร์ดให้ดูนะครับ ที่บอกว่าสามารถเปลี่ยนเจ้าตัวเครื่องนี้เนี่ยให้มันกลายเหมือนกับตัวแล็ปท็อปได้เลยนะครับ อ่ะ ผมลองพิมพ์นะครับ N O P P O N R M A L E R U T M O N G K O L นี่นามสกุลชื่อนามสกุลผมก็สามารถพิมพ์ใช้งานต่างๆ ได้ อันนี้คือในส่วนของตัวแอปที่เป็นแบบเหมือนกับ third party นะครับ แต่ถ้าใครบอกว่าต้องการเอาแบบสะดวกสบายนะครับ ใช้ตัว Huawei Note ครับ มันจะมีหนึ่งซอฟต์แวร์นะครับนี่ ตัวโน้ตตัวนี้มันมีฟังก์ชันที่เรียกได้ว่าค่อนข้างใช้งานได้สะดวกมากนะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นการจดโน้ตปกติก็ตามแรงมือเราอ่ะเนี่ยนอหนูพอพานพอพานลอลิงนะครับ ถ้าคุณแบบขีดปื๊ด เนี่ยมันจะตามแบบ เรียกว่าตามมือคุณไปหมดนะครับ คุณอยากจะเป็นยางลบนะครับ ปกติเนี่ยเขียนเขียนอยู่อ่ะผมจะลองจำลองการเขียนนะครับ เขียนปึ๊บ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 ใช่ไหมครับ ผมอยากให้มันเป็นยางลบนะครับ เนี่ยผมคิดว่ามันเป็นยางลบแล้ว อุ้ย ผมคิดว่ามันต้องน่าจะเป็นปากกานะครับ เอ้าผมคิดว่าน่าจะเป็นยางลบนะครับ ผมไม่ได้แตะอะไรที่จอเลยนะ แต่คุณดูนิ้วผมดีๆครับเป็นปากกาครับแล้วก็ปึ๊บปึ๊บ เป็นยางลบครับ มันใช้งานได้สะดวกครับโดยปกติเนี่ยเราอาจจะเจอแบบว่าเฮ้ยคุณต้องพลิกอีกด้านหนึ่งมาเป็นยางลบใช่ไหมแล้วก็มาอีกด้านหนึ่งมาเป็นปากกาใช่ไหมอันนี้ไม่ต้องแล้วคุณสามารถ double tap ได้นะครับแล้วก็อย่างที่ผมบอกไปในส่วนของตัวปากกา M Pen ตัวนี้เนี่ยมันยังทำงานได้อีกหลากหลายมากอ๋อลืมบอก Multitask มันทำยังไงนี่ครับคุณแค่ลากขึ้นอย่างนี้ครับมันจะมีแอปต่างๆใช่ไหมครับอย่างตัวโน้ตเนี่ยคุณอยากให้มันอยู่ด้านข้างตรงนี้ นี่คุณจดโน้ต แล้วคุณก็ทำงานอย่างอื่นได้คุณอยากจะจดโน้ตนะครับแต่ว่าคุณต้องการหาแรงบันดาลใจใช่ไหมครับอ่ะลองเข้าเบราว์เซอร์ไปดูนะครับอุ้ยดูข่าวปล่อยใบเฟิร์นไปเถอะไหนเข้าไปดูซิอุ้ยผมรู้สึกว่าอะไรอะโน้ตมันอยู่แบบฝั่งขวาไปและนี้มันอยู่แบบโดนทับมองไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับง่ายมากครับคุณคุณดันขึ้นครับแล้วคุณก็ลากมาครับนี่มันจะมีสเกลที่เหมือนกับให้แบ่งครึ่งจอนะครับพอคุณเปิดตรงนี้เสร็จปุ๊บเขาบอกว่าให้เปิดอีกแอปพลิเคชันหนึ่งก็คือตัวแอปโน้ตนะครับผมก็เปิดแอปโน้ตขึ้นมาครับปุ๊บ แบ่งซีกได้แล้วเอาแล้วไงปมดราม่าบังเกิดนะครับโอ้โหผมต้องรีบจดแล้วล่ะอุ้ยกระดาษลบผมขอลบก่อนนะครับ ไม่ได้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 นะครับ ทำไงดีนี่เราขึ้นหัวข่าวกันก่อนเลยแต่ว่าขี้เกียจพิมพ์อยากใช้ปากกานะครับผมขอเป็น Extreme ไอ ที นะครับนี่อุ้ยจอมันเล็กอะใช้งานไม่ถนัดทำไงดี ลากไปสักนิดนึงอ่านข่าวเล็กๆขอพิมพ์ช่องใหญ่ๆหน่อยนะครับก็เขียนไปเลยครับนี่ Extreme ไอ ที ครับ E X T R E M E อ่า Extreme นะครับกลายเป็นข้อความเรียบร้อยเฮ้ยสะดวกมากนะครับซึ่งคุณสามารถเขียนจดเป็นลายมือของคุณเองก็ได้หรือว่าคุณต้องการเปลี่ยนลายมือเนี่ยให้เป็นตัวฟอนต์พิมพ์ก็ได้นะครับอ่าสมมุติผมจดเองเนี้ยลายมือผมไม่ค่อยสวยใช่ไหมมันอ่านแบบคนอื่นอาจจะอ่านไม่รู้เรื่องคุณก็สามารถกดไอตัวกล่องตัวนี้นะครับเนี่ยมันก็จะมีกล่องขึ้นมาคุณก็เขียนได้เลยพอเขียนเสร็จปุ๊บมันจะเปลี่ยนเป็นตัวพิมพ์อันนี้คือว่าค่อนข้างสะดวกมากๆนะครับและมันไม่ได้ใช้ได้แค่นี้นะครับแบบว่าเฮ้ยบางคนบอกว่าเอ้ยอย่างนี้เนี่ยเราสามารถทำอย่างอื่นไปด้วยดูหนังฟังเพลงได้ไหมนะครับสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นคุณต้องการเล่นเกม Alphast นะครับและผมบอกว่าผมอยากดูละครไปด้วยทำยังไงดีอ่ะเข้าแอป วี ที วี นะครับนี่เข้ามาเรียบร้อยนะครับคุณก็ลากขึ้นมานะครับปึ๊บ แตะมาให้มันเป็นไอคอนแบบเล็กๆไปนะครับอยู่ตรงนี้เข้าเกมใหม่ๆครับโอ้ดูหนังพร้อมเล่นเกมได้อยากจะขยายจอใหญ่มากยิ่งขึ้นคุณก็สามารถเลื่อนลากขยายจอได้นะครับเนี่ยคุณก็ปรับแต่งได้ว่าจะเอาไซส์เท่าไหร่เอาขนาดไหนแล้วคุณก็เล่นเกมไปด้วยนะครับคือคุณสามารถทำงานแบบได้หลากหลายแอปพลิเคชันพร้อมๆกันอันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับทีนี้หลายๆคนอาจจะเริ่มสงสัยแล้วโห ทำงานได้ขนาดนี้เนี่ยสเปคตัวเครื่องเขาเป็นอย่างไรนะครับบอกก่อนเลยว่าแรมของเครื่องตัวนี้เนี่ยจะอยู่เพียงแค่หกกิกเท่านั้นแต่มันเป็นแรมหกกิกนะครับที่รันบนตัว Harmony โอ เอส สามจุดหนึ่ง นะครับที่เขาสามารถ Optimize ใช้งานแรมเนี่ยไม่จำเป็นต้องสูงมากนะครับแต่ว่ายังคงสามารถเปิดโปรแกรมต่างๆได้ค่อนข้างเยอะนะครับซึ่งเครื่องนี้แรมหกแล้วก็มีในส่วนของตัว ROM อยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบแปด กิกด้วยกัน มันสามารถใช้งานได้แบบหลากหลายมากๆ อันนี้ผมเปิดเกมอยู่ ผมเปิดหนังดูอยู่นะครับ แล้วก็มันยังมีอีกหลายแอปพลิเคชันที่ผมไม่ได้ปิดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของตัว Office ในเรื่องของตัวกล้อง ในเรื่องของการทำงานต่างๆ ยังคงเปิดอยู่ทั้งหมด อันนี้เรียกว่าสะดวกสบายมากๆครับ และแน่นอนนะครับ การที่มันสามารถทำงานแบบ multitask หลาย ๆ อย่างอย่างที่เมื่อกี้เพื่อน ๆ เห็นได้อะมันยังสามารถทำงานข้าม device ได้นะครับ อย่างที่ผมเคยรีวิวกับแท็บเล็ตหรือว่าอุปกรณ์อื่น ๆ ของ Huawei นะครับ เขาจะเรียกว่า Huawei Super Device นะครับ อย่างผมเนี่ยผมมีโน้ตบุ๊ก Huawei ผมสามารถให้ตัวแท็บเล็ตตัวนี้เป็นหน้าจอที่ สอง ของโน้ตบุ๊กก็ได้ หรือถ้าคุณมีโทรศัพท์มือถือคุณต้องการให้มันแสดงผลขึ้นในส่วนของตัวแท็บเล็ตเนี่ยก็สามารถทำได้เช่นเดียวกันนะครับ แน่นอนข้อดีทุกอย่างเนี่ยมันมีมาจัดเต็มนะครับ แต่มันก็มีข้อขัดใจผมเล็ก ๆ น้อยๆแต่อาจจะไม่ได้เกิดปัญหาในการใช้งานจริง ๆ สักเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัวปากกาตัวนี้นะครับมันเป็นตัว Huawei M Pencil ก็จริงนะครับ เครื่องตัวนี้รองรับในการใช้งานได้ก็จริงนะครับ แต่การชาร์จแบตเตอรี่ของตัวปากกาตัวนี้เนี่ยคุณจะต้องมีตัวอุปกรณ์เสริมนะครับ มันจะเป็นตัว Huawei M Pencil นะครับที่มันเป็นสายอย่างนี้ ซึ่งเขาก็จะมาเป็นสายแบบ ยู เอส บี ซี แล้วก็มาเป็นแท่นชาร์จนะครับ ปากกาตัวนี้มันเป็นการชาร์จแบบ wireless คุณสามารถเอาตัวนี้ไปเสียบอะแดปเตอร์ชาร์จได้นะครับ หรือคุณจะมาเสียบตัวนี้ ปุ๊บนะครับ และคุณก็แปะชาร์จนะครับ ซึ่งมันจะมีstatus โชว์ที่หน้าจอตัวนี้ได้ด้วย อ่ะ เดี๋ยวผมเปิดจอไว้นะครับ แล้วพอมันชาร์จเนี่ยมันก็จะมีตัว status บอกนะว่าแบตเตอรี่ของตัวปากกาเนี่ยเหลืออยู่ที่เท่าไหร่ อย่างเช่นตอนนี้ ห้าสิบเก้า อ่ะเนี่ยปุ๊บมันก็จะเด้งขึ้นมานะครับ คือการชาร์จครั้งหนึ่งเนี่ยคุณสามารถใช้จนแบบตัวเครื่องแท็บเล็ตเนี่ยคุณแบตเตอรี่หมดไป หนึ่งถึงสอง รอบได้สบายๆ แต่ในมุมมองผมเนาะผมอยากจะให้มัน built-in ในส่วนของตัว wireless charge ปากกาเข้ามาในเครื่องไปเลย มันจะได้แบบไอ้เผื่อฉุกเฉินลืมอะไรเงี้ยก็เสียบชาร์จได้ในทันที แต่ด้วยราคาของเจ้าตัว Huawei MatePad ตัวนี้มันอยู่ที่ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท เท่านี้ผมถือว่าค่อนข้างโอเคมากนะครับ ใครที่แบบว่าอยากจะต้องการแบบขยับรุ่นฟังก์ชันเต็มมากกว่านี้ ไปอีกรุ่นหนึ่งที่ผมเคยรีวิวไปก่อนหน้าเนี่ยก็ได้นะอันนั้นก็คือว่าจัดเต็มมากๆ แต่ราคาเท่านี้ครับ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท แถมสั่งซื้อก่อนวันที่ แปด สิงหาได้ปากกา M Pencil ฟรี ๆ ไปเลย คุ้มจัดๆ ใครอยากได้รอดูกันละกันนะครับ อ๋อ ลืมบอกไปปากกาตัวนี้ถ้าคุณใช้จนหัวมันสึกมันเสียนะครับ คุณสามารถถอดหัวปากกาตัวนี้นะครับ แล้วสามารถเปลี่ยนอะไหล่ที่เขามีภายในกล่องนะครับ นี่ซึ่งอะไหล่เขาได้มาเป็นสีขาวขุ่นๆนี้ สามารถเปลี่ยนได้ด้วย ก็ลองดูแล้วกันครับสำหรับวันนี้ทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ